สวัสดีค่ะ ช่องวันดีดี Diary นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้กะสิพามาเบิง บรรยากาศยามมื้อแลงนะคะ พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นนะคะ อากาศดีค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลงนะคะพี่น้อง อากาศดีค่ะ เหมาะสำหรับนั่งจิบกาแฟนะคะ มุมสบายๆนะคะ ขึ้นรอบบ้านค่ะ มีสระปลา บริเวณรอบบ้าน